ฮะ มาม่าเกาหลีส่งมาให้เนี่ยเพิ่งหมดอายุไป2 วันเองกินได้เดี๋ยวพ่อต้มกินเองส่วนเยลลี่ลูกตาเนี่ยถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวพ่อจะกินให้ดู อ่ะ
ไหน
โอ้วันนี้ คนติดโควิดโอไมครอนเยอะเลยเนี่ย เอ้า นี่อะไรเนี่ยอ๋อกล่องสุ่ม เดี๋ยวนี้ก็มีแปลกๆเยอะเลยเฮ้ย อันนี้กล่องสุ่มราคา199 บาทเองเลยเนี่ยแถมของที่ใส่มาให้มีทั้งของเด็กของผู้ใหญ่ เฮ้ยอันนี้น่าสน
สวัสดีครับพ่อทำอะไรอยู่ครับ
กลับมาพอดีเลยนี่ดีเจมาดูนี่พ่อจะสั่งกล่องสุ่มวันนี้199 บาทนี่มีทั้งของเล่นมีทั้งพวกของกินสำหรับเด็กเนี่ยแล้วก็ของพ่อด้วยเดี๋ยวพ่อจะสั่งแล้วนะ
พ่อทำไมมันถูกจังเลยครับเผลอๆโดนหลอกก็ได้
โอ้ย โอ้ยอย่าถามมากอย่าถามมากเนี่ยเขาบอกว่ามันมีไม่เยอะแล้วอย่าขัดพ่อเดี๋ยวพ่อสั่งเลยเนี่ยCF นี่
เป็นแบบนี้ทุกทีเลยพ่อบอกไม่เคยเชื่อเลย
กลับมาบ้านสักที เฮ้ยนี่พัสดุมาส่งแล้ว
ใช่
อ่ะไปจะได้ไม่ออกไปข้างนอกไม่ใช่ของหมา ดูสิว่าในกล่องสุ่มมีอะไรบ้าง นี่ อ่ะ ไหนดูสิเฮ้ย ทำไมมันได้อย่างนี้เนี่ยขนาดน้องยังตกใจเลย น้ำอะไรก็ไม่รู้1 2นี่น้ำอะไรก็ไม่รู้ มาม่าเกาเหลา มาม่าเกาหลี
เกาหลี
หมดอายุยังเนี่ย
เยลลี่ลูกตา
เฮ้ยเยลลี่ลูกตาเฮ้ยเยลลี่ลูกตาให้มาเยอะอยู่นะ
และนี่อะไรเนี่ยมันเยลลี่ลูกตาเน่านี่นา
เฮ้ยมันอาจจะไม่เน่าก็ได้อาจจะแบบขนส่งและเขย่าเขย่าอย่างเงี้ย อ่ะแล้ววิก ให้มาทำไมเนี่ย โอ้ยกล่องสุ่มที่นี่มันลอกของที่ไม่ใช้แล้วแท้ๆแล้วดูสินมโรงเรียน
นม
เฮ้ย
และนี่อะไรเนี่ย
จระเข้งูนี่ซีเรียลกินแล้วด้วยนะ
พลาสติก
โอ้
จระเข้
199 บาททำไงดีเนี่ย
งู พ่อผมว่าเอาทิ้งไปเถอะอย่าเสียดายเงินเลย
โอ้ยใครจะทิ้งฉันอุตส่าห์เสียเงินไปตั้ง199 บาทส่งไหมอย่างเงี้ย พ่อว่าน่าจะกินได้อยู่เนี่ยเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวพ่อลองดูเลยนี่ซีเรียล รสชาติมัน พ่อว่ากินได้ลองดูไหม
ไม่
นี่ น้องกินไม่ได้เพราะเป็นเยลลี่เข้าใจไหม
เฮ้ยพ่อกินไปได้ไงเนี่ยคอยดูท้องเสียขึ้นมา
ไม่มัมไม่มัมไม่มัม โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย ปวดท้อง โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย ทำไมปวดท้องอย่างเงี้ยโอ๊ยเคลื่อนใจด้วย เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย หรือว่า คงจะเป็นเพราะเรากินของหมดอายุในกล่องสุ่มนั้นโอ้ยโอ้ย โอ้ยทุกคนครับจำไว้นะครับว่าอย่าเห็นแก่ของถูกและอย่ากินของที่หมดอายุนะครับอะไรที่ไม่ควรกินอย่ากินครับไม่อย่างนั้นอาจจะปวดท้องและอาเจียนได้เหมือนพ่อกรเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย